โอเครู้เรื่องกัน
สุดยอดเลย
สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะกับ Honda เอ็น ที พันร้อยคันนี้เงียบๆค่ะ ลูกค้าไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งเล่นโทรศัพท์ต่างคนต่างเล่นคนละมุมไม่ไม่กล้าชวนพี่ขวัญคุย
รู้รู้รู้อยู่ มองตาก็รู้ใจ
<laughs> คันนี้ค่ะ ลูกค้านัดติดตั้งไฟสปอตไลท์ตัวร้อยวัตต์นะ ตัวร้อยวัตต์เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ กับขาจับไฟสปอตไลท์พร้อมกับที่แรกว่าจะคู่เดียว ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแล้วค่ะที่โพสต์รูปไปสักครู่หนึ่งก็คือเขาทำการป้ายยากันอยู่นะคะ เป็นการนี่ค่ะ ตัว ห้าสิบ วัตต์เพิ่มเติมไปเลย เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นบิ๊กไบค์ที่ติด สี่ ดวงร้อยวัตต์จับคู่กับอะไร ลดไปทันทีหนึ่ง
เราได้ให้ห้าร้อยนะ
อ่าลดไปทันที หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นประมาณนี้เลย
อันนี้อันนี้ไม่เอาแต่
อ่า หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนสเต็ปไฟเนี่ย พี่ขวัญเป็นสวิตช์รีโมทด้วยเหรอ สวิตช์รีโมทกี่กี่คู่คะ
ใช่ คู่เดียว
คู่เดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงกัน แล้วก็ไปกันช้าๆเลย อ่ะ สวิตช์รีโมทจะอยู่ที่ร้อยวัตต์ถูกต้องไหม
ใช่
อ่า นี่นะคะ กดค้างคือปิด อ่ะ ไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวเรามีสามลำแสงในคู่เดียวค่ะ เปิดทีนึง ทีนึงคือไฟสีขาวเห็นไหม ข้างบน ห้าสิบ วัตต์ขาวข้างล่าง ร้อยวัตต์ขาวนะ เปิดสีขาวอยู่รถเบียดมารถตัดหน้ามา เอ็น ที พันร้อย จดจำได้แม่นยำในการพักไฟนะคะ พักไฟได้นะ พักไฟได้แล้วนะคะ
ไม่สมองไม่แตก
แล้วก็ไม่มีปัญหาด้วยนะคะ เพราะว่าเราเคยแก้กันมาแล้วเรารู้แล้วนะ พักไฟนะคะ หรือจะเปิดยิงยาวๆก็ได้ค่ะ เวลาออกทริปนะ รถสวนมาเราปิดให้เขาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์รีโมทจะเป็นสีเหลืองนะคะ อ่า ส่วนสวิตช์ธรรมดากดขึ้นไปคือสีเหลือง เปิดสีเหลืองอยู่รถเบียดมารถตัดหน้ามาพักไฟได้เหมือนเดิม แต่ถ้ารถสวนมาต้องรีบปิดให้เขาเลยเอ้ยแต่ถ้ารถถ้าจอดติดไฟแดงต้องรีบปิดให้เขาเลย เพราะว่ามันไปแยงตาเขานะ อ่าเอออย่างที่แจ้งเลยไม่ปดไม่เปิดไฟก็พักไฟได้ หรือจะเปิดยิงยาวๆก็ได้ รถสวนมาปิดให้เขา ทีนี้ข้อพิเศษของสวิตช์รีโมทคืออะไรนี่ค่ะ ที่กดตัวแฟลชตัวนี้นี่ไฟสามารถกระพริบขอทางแบบนี้ได้เลย เลือกได้เลยค่ะว่าจะเอาสเต็ปไหน ซ้ายขวาซ้ายขวาอ่ะซ้ายขวาแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
มาดูข้างหน้ามาดูข้างหน้า
เวลาบีบแตร ประมาณนี้
เห็นชัดนะเนี่ยดูเสร็จข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าเห็นชัดกว่าเวลากระพริบ
เสียงดัง อ่ะโอเค
นี่ประมาณนี้แล้วเปิดขาวโชว์ไปเลยทั้งสีขาวเป็นห้าสิบวัตต์อ่าสีเหลืองก็เอาไว้นับเบิกทางไป
อ่ะ อ่ะ
อ่าหรือว่าจะเป็นแนวแนวนี้ก็ได้ครับซ้ายขวาซ้ายขวานี่คือมีมารยาทหน่อย
อ่ะ
อ่า
เป็นประมาณนี้อ่ะ
ใช่ ดูอารมณ์อารมณ์เย็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่นะก็คือเออกูรีบอะไรเงี้ยนะเออมันไฟมันสื่ออารมณ์ด้วยเสียงแต่ก็สื่ออารมณ์โอ้โหประเทศไทยตอนนี้แม่งจิตวิญญาณแม่งต้อง
อ่ะ โอเค เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้านขวัญภาษามีให้บริการที่สำคัญการรับประกันรู้อยู่แล้ว พี่ก็ป้ายยากันมา ว่าการดูแลของเราเป็นยังไงนะ ตัวหลอดมีปัญหาภายในหนึ่งปีเปลี่ยนฟรีทันที สวิตช์วงจรนะคะ ดูแลตลอดไปอ้อสวิตช์รีโมทเรารับประกัน หก เดือนนะ แต่ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะของพวกนี้นะ แต่ว่าคือถ้ามีปัญหายังไงก็นัดวันเข้ามาเดี๋ยวดูแลกันนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวมีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ